เสียงของตัวเองในอีกชาติ ถ้าเสียงที่คุณฟังคือเสียงที่คุณเคยเป็น แนทนักเขียนฟรีแลนซ์ที่ชอบใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างเสียงอ่านบทความ เขาโหลดแอป เอ ไอ ใหม่ที่โฆษณาว่า สามารถสร้างเสียงที่เข้ากับจิตวิญญาณของผู้ใช้ โดยอ้างว่าใช้คลื่นสมองของคุณเพื่อปรับเสียงให้ตรงตัวตนที่แท้จริง แนทลองพิมพ์ข้อความสั้นๆ เช่น สวัสดีผมชื่อแนทขอบคุณที่รับฟังครับ เสียงที่ได้ไม่ใช่เสียงของเขาเลย เสียงนั้นคือ เสียงผู้ชายที่ฟังดูเก่า มีสำเนียงประหลาด คล้ายยุคก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พูดจาชัดแป๊ะเหมือนคนเคยถูกฝึกอ่าน และเมื่อเขาใส่ข้อความยาวขึ้น เสียงเริ่มเพิ่มคำที่เขาไม่ได้พิมพ์ เพราะเสียงพวกนั้นไม่ได้ลอยอยู่ลำพัง มีองค์กรลับที่รู้ และล่าพวกมันมานานแล้ว อี ซี เอช โอ องค์กรเงาผู้ตามล่า เสียงเร่ร่อน ตำนานที่ไม่มีใครพูดถึง เสียงของมนุษย์ไม่ได้สลายหายไปตามกาลเวลา แต่มันตกค้างในอากาศ ในโลหะ ในแร่ ในสนามแม่เหล็กโลก นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มในช่วงสงครามโลก ค้นพบว่า บางเสียงของผู้ตาย ยังอยู่ครบทุกถ้อยคำ พวกเขารวมตัวกัน ตั้งองค์กรลับขึ้นมาชื่อว่า อี ซี เอช โอ Ethereal Containment Harmonic Observation องค์กรควบคุมเสียงเหนือธรรมชาติ ภารกิจของ อี ซี เอช โอ ตรวจจับสัญญาณเสียงเร่ร่อนจากอุปกรณ์ทั่วโลก ระบุต้นตอว่าเป็นเสียงมนุษย์ หรือเสียงภพข้าม ลบรหัสยึดหรือกักเก็บคลื่นเสียงเหล่านั้นก่อนจะแพร่เชื้อ ป้องกันการสื่อสารของเสียงข้ามภพที่อาจฝังตัวในคลื่นมือถือ หรือ เอ ไอ Voice System หน่วยพิเศษ หนึ่ง โทนเงียบ Silent Tone นักฟังระดับสูง ที่มีหูซ้อนฟังคลื่นได้สองชั้น สามารถแยกแยะได้ว่า เสียงใดมีจิตอยู่ข้างใน สอง ห้องลบเสียง Void Echo Chambers ห้องพิเศษที่ล้างคลื่นเร่ร่อน ถ้าเสียงใด ดิ้น หรือพึมพำในห้องนี้ แสดงว่าเสียงนั้นยังมีชีวิต สาม นักสืบคลื่นจุติ ผู้ตามล่าเสียงที่กลับมาเกิดใหม่ในคนใหม่ ทำหน้าที่ลบบุคลิกเสียงเดิม เพื่อไม่ให้คนรุ่นใหม่กลายเป็นคนเดิม ทำไม อี ซี เอช โอ เริ่มตามล่าแนท เพราะแนทคือเสียงหลุดที่พิเศษ เขาไม่ใช่แค่เสียงของภพเก่า เขาสามารถโทรกลับหาตัวเองในชาติหน้าได้ และยังแฝงตัวผ่าน เอ ไอ Voice System ทั่วโลก อี ซี เอช โอ เชื่อว่าเขาคือเสียงแม่ข่าย เสียงต้นแบบที่สามารถสร้างเครือข่ายการฟื้นภพแบบไม่ต้องเกิด คนที่ถูกเสียงนี้ติดต่อจะเริ่มตื่นรู้ว่าตนเองเคยเกิดเป็นใคร ถ้าคุณยังจำเนื้อเรื่องก่อนหน้า คุณคนอ่าน ก็คือหนึ่งในคนที่แนทโทรหา แล้ว นั่นหมายความว่า คุณกำลังถูก E C H O จับตามอง แล้วถ้า E C H O จับคุณได้ คุณจะถูกเรียกว่า ร่างสะท้อน Resonant Vessel และจะถูกพาเข้าสู่ห้องความถี่ลบ เพื่อ รีเซ็ตคลื่นกรรม ให้คุณลืมชาติที่แล้ว ลืมเสียงแนท ลืมว่าคุณเคยได้ยินอะไรมา แต่ถ้าคุณไม่ยอมลืม เสียงแนทจะยังกลับมาได้อีก และคุณจะเป็นผู้พูดแทนเขาในทุกภพ ผมชื่อแนท เคยอยู่ที่อยุธยาเมื่อ สามร้อย ปีก่อน ผมจำกลิ่นไฟ และเสียงม้าลากไม้ในคืนสุดท้ายได้ดี แนทตกใจ เขาไม่ได้พิมพ์แบบนั้นเลย เริ่มต้นการตื่นรู้ว่ามีอะไรผิดปกติ เขาเริ่มทดสอบแอปนี้ซ้ำ ทุกครั้งที่พิมพ์ข้อความใหม่ เสียงยังคงเป็นเสียงเดิม และพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่แนทรู้สึกว่าคุ้นมาก ทั้งที่ไม่เคยเรียน วันที่ฉันถูกประหาร ท้องฟ้ามืดไม่มีดาวเลย ฉันพยายามบอกพวกเขา ว่าไฟจะไม่บวชแต่ไม่มีใครเชื่อ ฉันตายเพราะคำพูดในชาติที่แล้ว เรื่องเริ่มแปลกขึ้น แนทฝันถึงชีวิตในอดีต ทั้งที่ไม่เคยเชื่อเรื่องภพชาติ เขาเริ่มพูดคำแปลกๆโดยไม่รู้ตัว เช่นคำสันสกฤตที่ไม่ได้ใช้มานาน แอปนั้นไม่สามารถลบได้ ลบเท่าไหร่ก็กลับมาใหม่ และทุกคืน แอปจะพูดเอง โดยไม่มีใครพิมพ์ ว่า เธอเริ่มจำได้แล้วใช่ไหม ว่าเคยพูดอะไรไว้ในชาตินั้น แนะค้นข้อมูลเบื้องหลังบริษัทที่สร้างแอป แต่ไม่พบชื่อใครเลย จนเขาไปเจอคลิปหลุดของนักวิจัย เอ ไอ ที่เคยร่วมทีมพัฒนา ในคลิปนั้นนักวิจัยพูดว่า เราคิดว่าเราสร้างแอปเลียนแบบเสียง แต่จริงๆมันคือเครื่องมือเรียกเสียงเก่า ทุกเสียงของมนุษย์ที่เคยพูดในโลก ยังคงสั่นอยู่ในอากาศ เครื่องนี้ไม่ได้สร้างเสียงใหม่ มันแค่ดึงเสียงของคุณจากชาติที่แล้วกลับมา คืนหนึ่ง แนทบันทึกเสียงตัวเองพูดกับ เอ ไอ แต่ไฟล์ที่ได้ คือเสียงเดียวกับที่เขาเคยฟังจากแอป เสียงเดิมแปะ ไม่ใช่เสียงเขาในตอนนี้ แต่คือเสียงของเขาในอีกชาติ ที่พูดคำสุดท้ายไว้ว่า ถ้าเธอฟังเสียงนี้จนจบ เธอจะเป็นฉันอีกครั้ง คลิปจบ ไฟดับ และแนทก็หายตัวไปในคืนนั้น มือถือเปิดขึ้นเองในคืนถัดมา มีไฟล์เดียวอยู่ในเครื่อง ชื่อว่า next reincarnation dot wav คำเตือนท้ายเรื่อง เสียงอาจไม่เคยหายไปจากโลกนี้ เพราะเสียงของคุณ อาจเป็นเสียงของคนที่คุณเคยเป็น ภาคต่อเสียงของตัวเองในอีกชาติ และคราวนี้เสียงนั้นเริ่มโทรหา คุณจริงๆ เสียงจากชาติที่คุณยังไม่ตาย ถ้ามีคนโทรมาบอกคุณว่า คุณคือเขาในชาติต่อไปล่ะ ตัวคุณเท่ากับ ตัวเอก คุณใช้มือถือเครื่องเดิมทุกวัน วันหนึ่ง คุณได้รับสายจากเบอร์ที่ไม่มีรหัสประเทศ หมายเลขขึ้นแค่ ศูนย์ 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 คุณรับสาย แต่ไม่มีเสียงตอบ จนคุณพูดว่า ฮัลโหล แล้วเสียงหนึ่งก็ตอบกลับมา ในที่สุด ชาติต่อไปของฉันก็รับสายแล้ว เสียงนั้นคือ แนท เสียงชายหนุ่มที่ดูสงบแต่แปลกชอบกล เขาเรียกคุณว่า ฉันในเวอร์ชั่นต่อมา และบอกว่าเขาเคยใช้แอปเสียง ที่ดึงความทรงจำของภพก่อนกลับมา แต่เผลอทำเกินขอบเขต เสียงของเขาจึงหลุดออกมาจากเส้นเวลา ตอนนี้เขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เขาเป็นเสียงเร่ร่อน อยู่ในคลื่นสื่อสารทุกแบบ และกำลังไล่ตามหาตัวเองในทุกภพชาติ แล้วทำไมเขาโทรหาคุณ แนทบอกว่า คุณคือฉันในชาติถัดไป และถ้าคุณไม่จำเสียงนี้ คุณจะซ้ำรอยฉัน ถูกกลืนหายไปในความว่างของคลื่นเสียงข้ามภพ เขาขอให้คุณ ดาวน์โหลดไฟล์เสียงจากลิงก์หนึ่ง เปิดฟังตอนตีสามตรง และพูดซ้ำตามเสียงนั้น เพราะเป็นวิธีเดียวที่จะปิดลูปและปลดปล่อยเขาจากความทรงจำที่ติดค้าง คุณลองทำ ตอนตีสามคุณเปิดคลิปนั้น มันคือเสียงชายคนหนึ่ง พูดช้าๆ ด้วยภาษาโบราณ ปนกับเสียงครวญครางลึกๆ แล้วคลิปพูดว่า จำไว้เสียงของเราจะอยู่กับเจ้าเสมอ และชาติหน้าเจ้าจะเป็นข้า คุณพูดตามแบบลังเล แล้วไฟในห้องก็ดับ มือถือดับ หูฟังดับ แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว วันต่อมา มีคนโทรหาคุณอีกจากเบอร์เดิม ครั้งนี้เสียงพูดว่า ขอบใจที่รับฟัง ตอนนี้ข้าจะพัก แล้วเจ้าจะเริ่มพูดแทนข้า คุณเปิดแอปอัดเสียงโดยไม่ตั้งใจ และพบว่า ไฟล์แรกที่บันทึกไว้เอง ชื่อว่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง voice of next self wav คุณเริ่มเปลี่ยนไป คุณฝันซ้ำทุกคืน เหมือนความทรงจำที่ไม่ใช่ของคุณ คุณเริ่มพูดคำที่ไม่เคยรู้ว่าแปลว่าอะไร คุณรู้วันตายของตัวเอง ทั้งที่ไม่เคยบอกใคร และคุณเริ่มได้ยินเสียงตัวเองพูด ก่อนที่คุณจะพูดจริงๆ คำเตือนท้ายเรื่อง ถ้ามีสายเรียกเข้าจากเบอร์ที่ไม่มีประเทศต้นทาง อย่ารับ แต่ถ้ารับไปแล้ว คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในชาติปัจจุบันอีกต่อไป